เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะคะ
เอาเฮ้ยเป็นไงบ้างวะทำได้ปะวะ
อืมไม่ได้อะแม่งยากชิบหายเลยพวกมึงอะ
ไม่ได้เลยเหรอกูพอทำได้นะเว้ย เออแต่ไงกูไปกินข้าวแล้วไปกันเปล่า
โอ้ไม่กลับหอดีกว่าวะ
กลับหอโชคดีเจอกันไหม
หัวชิบหาย
อืม
อ้าว ไงล่ะมึง เข้ามาก็ทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวมาเลยนะ สอบได้ปะเนี่ย
ทำได้ก็เฮียละแม่งยากชิบหายกูนี่ตึบเลย เออ ว่าแต่มึงอะทำได้หรือได้ทำ
ระดับพีเตอร์คนนี้แล้ว ไม่มีทางอะ
ไม่มีทางทำไม่ได้นะ
ไม่มีทางทำได้เลยว่ะ แม่งยากมาก แล้วมึงยังไงเนี่ย กลับมาแม่งก็เปิดคอม นั่งหน้าคอมก่อนเลย กูจะบอกให้นะ ถ้ามึงอ่ะตั้งใจมากกว่านี้ มึงก็คงไม่มานั่งบ่นหรอกว่ามึงทำข้อสอบไม่ได้อ่ะ
โอ้ย เออกูจัดการตัวกูเองได้นะ บ่นเป็นแม่กูเลยมึงนี่ ชิบหาย
แม่งตึงเลย แม่งตึงใส่กูเลย นอนดีกว่าแม่งอะไรของมึงวะ
ของเฮียนี่ก็ช้าจริงๆ
ไงล่ะมึงไอ้ทีม กูหลับไปตื่นอีกแล้ว ตื่นขึ้นมามึงก็ยังอยู่ที่เดิม แล้วมึงก็บ่นว่าทำข้อสอบไม่ได้
มึงจะบ่นอะไรนักหนาวะ
เออ กูจะไปติวแมทอะห้องไอเอ็ม ถ้ามึงจะไปมึงก็ตามมานะ ไปละ
ไม่อะ อ้าว เชี่ยเต้ย นั่นไง แม่งหยิบผิดไปจริงๆด้วย อ๋อ โอ้ไม่ติดอีก เอาไปให้แม่งก็ได้วะ ภาระกูอีก
เฮียดิบอยขึ้นสี่เลย
เต้ย หยิบหนังสือมาผิดเล่ม
ขอบใจมากเว้ยทีม เออไอทีมแล้วยังไงเนี่ย มึงเลิกเล่นคอมได้แล้วเหรอวะ แม่งตั้งแต่กลับห้องกูเห็นไม่ปล่อยคอมเลยอะ แล้วก็แม่งมาบ่นว่าว่าสอบไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เต้ย ก่อนที่มึงจะมาว่ากูอ่ะมึงควรดูตัวมึงเองก่อนนะเว้ยว่ามึงทำอะไรอยู่อ่ะ คนอย่างมึงแม่งก็ดีแต่พูดไว้เต้ยแล้วไหนติวกูไม่เห็นมึงจะติวเหี้ยอะไรเลย
พูดเหี้ยอะไรของมึงวะ
ทำไมวะ มึงฟังกูนะที่กูใช้คอมอ่ะกูไม่เล่นเกมแต่กูต้องหาข้อมูลเพิ่มเพราะกูไม่เข้าใจที่อาจารย์แม่งสอน แต่กับมึงอ่ะเอาแต่พูดว่ะ ไม่ทำเหี้ยสักอย่างแล้วยังเสือกมาด่ากูอีกมันใช่เหรอวะไอ้เต้ย กูว่านะมึงควรจะพิจารณาตัวมึงเองว่ะก่อนที่มึงจะว่าคนอื่นอ่ะ